อัปเดตประเด็นเครนก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงหล่นทับรถไฟดีเซลรางที่จังหวัดนครราชสีมาจนมีผู้เสียชีวิตถึง 32 รายและสูญหายอีก 3 ราย ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องสลดของเย็นวานนี้นะครับที่มีการเกิดเหตุเครนก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงเส้นทางนครราชสีมาช่วงลำตะคอง 4 คิ้วหมู่ 11 ตำบล 4 คิ้ว อำเภอ 4 คิ้ว จังหวัดนครราชสีมาหล่นทับรถไฟขบวน 21 ดีเซลรางด่วนพิเศษจากกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงอุบลราชธานีจนมีผู้เสียชีวิตถึง 32 รายและการบาดเจ็บจำนวนมากพร้อมมีผู้สูญหายอีก 3 รายซึ่งผู้รับเหมาโครงการนี้นะครับนั่นก็คือ China Railway และ Italian Thai Development แต่ช่วงระยะทางของรางในการรับผิดชอบช่วงนี้นะครับเป็นของ Italian Thai Development ซึ่งรับผิดชอบตั้งแต่ช่วงลำตะคอง 4 คิ้วและกุดจิกโคกกรวดระยะทางรวม 37.45 กิโลเมตรในวงเงิน 9,848 ล้านบาทซึ่งก็มีสื่ออย่างผู้จัดการออนไลน์นะครับได้ออกมาชี้แจงว่าในส่วนของบริษัทจากจีนอย่าง China Railway Engineering ที่เป็นรัฐวิสาหกิจขนาดใหญ่ของจีนทำธุรกิจด้านวิศวกรรมรถไฟและโครงสร้างพื้นฐานเป็นคนละบริษัทกับผู้รับเหมาโครงการก่อสร้างอาคารที่ทำการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.แห่งใหม่ย่านสวนจตุจักรกรุงเทพซึ่งบริษัทนั้นก็คือ China Railway Number 10 ประเทศไทยซึ่งตอนนี้คดีสตง.ก็ไม่แน่ใจว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ สำหรับสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับก็ขอเล่าไปถึงเรื่องของลักษณะการสร้างรางรถไฟความเร็วสูงโดยเป็นรางแบบลอยฟ้าจะมีการหล่อปูนตั้งเสาเรียงเป็นแนวก่อนนะครับซึ่งเมื่อหล่อปูนวางเสาเสร็จแล้วนะครับก็จะมีการนำเหล็กโครงถักขึ้นไปข้างบนพร้อมตัวจับยึดฐานของรางรถไฟที่ทำการหล่อปูนสำเร็จมาวางเรียงกันเป็นแนวนะครับซึ่งตัวจับยึดสีฟ้าๆนี้นะครับสามารถเลื่อนไปมาได้เพื่อให้ตัวฐานปูนของรางรถไฟวางเรียงติดกันเมื่อฐานคอนกรีตรถไฟวางเรียงติดกันแล้วนะครับก็จะนำสลิงมาร้อยเพื่อเชื่อมฐานของรางรถไฟแต่ละฐานเป็นการประกอบรางรถไฟให้สำเร็จจากนั้นจึงถอดตัวจับยึดฐานรางรถไฟหรือว่าตัวสีน้ำเงินที่สังเกตเห็นกันนะครับไปจับฐานรางรถไฟตัวใหม่มาร้อยเป็นขั้นตอนลักษณะนี้ไปเรื่อยๆจากการสันนิษฐานของนักวิชาการหลายแห่งนะครับได้ประเมินว่าตัวจับยึดฐานรางรถไฟหรือว่าตัวสีน้ำเงินที่สังเกตเห็นกันนะครับมีความผิดปกติล้มลงมาทับรางรถไฟที่อยู่ด้านล่างซึ่งขบวนรถไฟที่เดินทางมาจากกรุงเทพอภิวัฒน์จึงชนเขาอย่างเต็มแรง
ตัวก็ลอย
รถไฟมาเร็วไหมความเร็ว
ความเร็ว120ครับเต็ม
ประมาณ120
ครับผม
แล้วก็แท่นตกลงมาเลย
แท่นตกลงมาเลยครับ
อ๋อ
ไฟลุกเลยไหมครับตอนนั้น
ตอนไฟยังไม่ลุกครับคันแต่ว่าคันที่สองพอผมลงมาดูช่วยคนเจ็บเสร็จก็เห็นควันเริ่มมาละเริ่มมีควันคันที่สองเรือไฟไหม้ ก็ดูช่วยได้ไม่ทันช่วยได้แค่คันที่สามได้บางคนเท่านั้น
ไปทางสถานีอะไรครับ
อุบลครับ
วน
ครับ
สำหรับการค้นหาผู้สูญหายภายใต้ตู้รถไฟที่ประสบอุบัติเหตุเครนหล่นทับนะครับ ขณะนี้มีการค้นหาของเจ้าหน้าที่รวมถึงสุนัขเคนายยังไม่พบสิ่งผิดปกติหรือว่าร่างผู้เสียชีวิตภายในตู้รถไฟ ซึ่งตอนนี้มีการยืนยันว่ายอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 32 ราย และข้อมูลบุคคลสูญหาย 3 ราย มีการแจ้งว่าก่อนหน้านี้ได้ส่งร่างผู้เสียชีวิตบางร่างเป็นลักษณะชิ้นส่วนอยู่ระหว่างการรอพิสูจน์อัตลักษณ์ ซึ่งผู้สูญหาย 3 รายอาจจะอยู่ในกลุ่มของศพที่อยู่ระหว่างการพิสูจน์นะครับ ซึ่งทางเราก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed กับเรา NEOTECH_THAILAND.